สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SomDee channel นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับช่างอ้วนเช่นเคยนะครับ เรามาดูว่าวันนี้ช่างอ้วน จะมี จะจะมาซ่อมทีวี อาการอะไรนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ช่างอ้วนนะครับ หรือไกรสอนนะครับ อ่าวันนี้ช่างอ้วนจะมา ซ่อมทีวีอาการอะไรครับ
อาการสีเพี้ยนครับ
อาการสีเพี้ยนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีเพี้ยนใช่ไหม
สีเพี้ยนครับแล้วก็ขี้กากด้วย
อ่าสีเพี้ยนแล้วก็ยี่กากนะครับ อ่า เอ่อทีวีเป็นยี่ห้ออะไร
เป็น แอล จี ครับ
เป็นยี่ห้อ แอล จี ใช่ไหม นะครับ แล้วคิดว่าอาการเนี้ย ถ้าดูแล้วจะเกิดจากสาเหตุอะไร
โอ้ตอบยาก
ตอบยากใช่ไหม นะครับ
ต้องแกะ
ต้องแกะมาดูนะครับ อันนี้ยังไม่แกะนะครับ เดี๋ยวให้ช่างอ้วนเนี่ย แกะ เครื่องดูก่อนนะครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยที่มันยากเพราะว่ามันเป็น
ว่า
one board เป็นบอร์ดเดียวใช้อะแดปเตอร์
ครับ นะเดี๋ยวให้ช่างอ้วนแกะแกะเครื่องออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่าเอ่อมันมีปัญหาที่ตรงไหนนะครับ อ่า
อะแดปเตอร์ตัวนี้
เครื่องนี้เป็นดิจิตอลใช่ไหมครับอ่าเป็นดิจิตอลนะ
ดิจิตอลครับ แต่ว่ามันเป็น แอล จี รุ่นที่มันเป็นช่องใช้อะแดปเตอร์
อ๋อครับนะ
ต้องมีอะแดปเตอร์เสียบ
อ่ะเดี๋ยวให้ช่างอ้วนแกะฝาก่อนนะครับ อ่าแล้วก็มาดูว่านะครับมันเสียที่บอร์ดไหนนะครับ ครับเอ่อ ช่างอ้วนก็ได้แกะฝาหลังออกมาแล้วนะครับ ลักษณะของเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
มีบอร์ด
มีบอร์ดอยู่สองบอร์ดนะครับ
อันเดียว
ก็จะมีบอร์ดบอร์ดอะไรนะช่างอ้วน
อันนี้เป็น มันเป็นเหมือนเขาเรียกไงอะ
เมนบอร์ด
เมนบอร์ดด้วย supply ด้วย
เมนบอร์ดด้วย supply ด้วยไอ้ตัวนี้ใช้
one board ใช้อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์นะครับ ใช้อะแดปเตอร์นะฮะอ่าแล้วก็มี
ซีคอน
อ่า T-con นะครับ เอ่อช่างอ้วนคิดว่า อาการเป็นขี้กากเนี่ยนะฮะจะเกิดจากอะไร อันนี้สันนิษฐานนะครับ สันนิษฐาน คิดว่า
ก็ต้องดูไอ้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 อันเนี้ยไอ้คู่เนี้ยมันสกปรกหรือเปล่า
ก็คือสายแพร
ใช่ครับมันเป็นเขม่ามันเป็นขี้กากมันเป็นเกลือหรือเปล่า
อ่านะครับ ก็คือสายแพรเกิดขี้เกลือหรือเปล่า
เกลือเขม่าดำๆหรือว่าเป็นเขียวๆสนิมสนิมทองเหลืองอะครับผม
คราบสกปรกไหมนะครับอ่า ครับอ่าเดี๋ยวช่างอ้วนจะแกะออกมาให้ดูนะครับอ่าเป็นไงครับ
นี่ครับ ดำ
อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวโฟกัสหน่อย
เออ
อ๋อนิ่งๆอ๋อมันจะมันมีดำนิดๆใช่ไหม
นี่ครับนี่ก็ดำ
อ่าเดี๋ยวก่อนอ่า อันนี้ ดำขนาดดำอย่างนี้มีผลต่อมีผลต่อสัญญาณ
มีครับไฟก็เดินไม่ดีครับ
นะครับ ครับ อ๋อถ้าสมมติว่า ไม่ใช่ ไม่ได้เกิดจากสาเหตุนี้เอ่อ
ต้องดูที่ T-con นะครับ
เอ่อ ช่างไกรสอนคิดว่าเป็นที่ทีคอนใช่ไหม
ทีคอน
นะครับไม่น่าจะเป็นที่จอ
เออมันคิดว่ามันมันไม่น่าไหมมันก็เป็นไปได้ครับโอกาสมันเป็นมันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็นพวกเครื่องไฟฟ้าโอกาสมันเป็นได้หมดแหละ
ครับอ่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวให้ให้ช่างอ้วนเนี่ย ช่างไกรสอนนะครับได้ทำความสะอาดสายแพร นะครับสายแพรก่อนนะครับ จากนั้น เดี๋ยวเอาเราเราก็มาดูว่า สาเหตุจะเกิดจากสายแพรหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากทีคอนนะครับ ครับ หลังจากที่ ช่างอ้วนนะครับได้ทำการทำความสะอาด นะฮะเมนบอร์ดสายแพรนะครับ นะฮะทั้งสองด้านนะครับก็จะมีด้านเข้าเมนบอร์ดกับ ด้านที่ด้านออกมา
ด้านออก ออกออกจากเมนบอร์ด
ออกจากเมนบอร์ดแล้วก็มาที่ทีคอนนะครับ
ที่ทีคอนครับ
นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวช่างอ้วนนะครับจะ ทดทดสอบนะครับว่า เอ่อหลังจากที่ทำความสะอาดแล้วเนี่ยนะครับภาพมันจะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่านะครับอ่ะ เดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ
อืม เออแมนอะแดปเตอร์เสียงแน่นดีแท้
อ่า อันนี้เครื่องติดแล้วครับ นะจากนั้นก็จะใส่
เนี่ยพลิกขึ้นมาครับ
สายอากาศเข้าไปนะครับอ่า
นะครับ
อ้าวเสียบสายอากาศเข้าไปนะครับ นะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ นะภาพปกติสวยงามนะครับ ภาพปกติสวยงาม เดี๋ยวให้ช่างอ้วนสรุปให้นะครับ สรุปแล้วอาการนี้เกิดจากอะไรครับ
เออก็จะข้ามเขม่าครับไปไปขวางทางไปไปเป็นเกาะที่ว่าเกาะตัวไอ้ซ็อกเก็ตทองเหลืองอ่ะ
ครับ
แล้วมันทำให้ไฟหรือสัญญาณวิ่งผ่านไม่ดี
ครับ
มันก็เลยเกิดการเกิดการอาการกวน
ครับ
แล้วจะกลายเป็นขี้กากก็สีเพี้ยนเงี้ยครับผมพอเราขัดปุ๊บมันก็จะเงาขึ้นใหม่ขึ้น
ครับ
ฮะไฟไอสัญญาณหรือไฟก็ได้เดินดีขึ้น
อ๋อ
มันก็เลยจะทำให้ภาพปกติปกติ
ครับผมครับนะฮะ
ไอเครื่องนี้สภาพนี้น่าจะอยู่ในแถว แถวที่มันชื้น
ครับ
พวกแถวข้างข้างใต้แอร์ข้างตู้เย็นประมาณเนี้ยที่ชื้นๆอ่ะ
นะครับ นะฮะก็สรุปออกมาแล้วนะครับ ว่าเกิดจากสายแพรนี้สกปรกนะครับ
เกิดตุ่มทองเหลืองครับ
นะฮะ อ่าเกิดจากสายแพรสกปรกนะครับว่าเพราะฉะนั้นทำความสะอาดนะครับอ่า ด้วยวิธีการ ล้างนะครับนะฮะก็ประกอบเข้าไปก็โอเคภาพใช้ได้นะครับนะก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ช่างอ้วนบอดตายนะครับนะหรือช่างไกรสอนนะครับนะ ก็ขอขอบคุณมากช่างอ้วนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นะฮะก็ถ้ายังไงก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ครับ
กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ